สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำทุกคนเกี่ยวกับวิธีการเล่น dungeon ที่ผู้เล่นส่วนใหญ่นิยมเล่นกันในช่วงนี้นะครับ นั่นก็คือ dungeon วังกูลูในระดับยากนั่นเองนะครับผม และสำหรับใน dungeon นี้นะครับก็ต้องบอกเลยนะ ถ้าคนที่ไม่เคยเล่นมาก่อนเนี่ยก็จัดว่าอยู่ในระดับที่ยากพอสมควรเลย แต่ก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะว่าแค่ดูคลิปนี้จบผมรับรองเลยว่าจากผู้เล่นมือใหม่เนี่ยจะกลายเป็นผู้เล่นมือโปรทันทีเลยนะ เอาละและเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ โอเคนะครับสำหรับ dungeon วังกูลูระดับยาก จะเปิดให้เข้าเล่นเมื่อตัวละครของเรามีเลเวลตั้งแต่ ยี่สิบสอง ขึ้นไปนะครับ และใน dungeon ระดับยากนี้เนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง stage นะ แบ่งเป็น stage บอสนีออนแล้วก็ stage บอสระเบิดนะครับ ซึ่งเหตุผลที่ผู้เล่นส่วนใหญ่นิยมมาฟาร์มกันใน dungeon นี้เนี่ยก็เพราะว่ามี rare item ที่น่าสนใจหลายชิ้นมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอเทมมีดหมอระดับสีฟ้าเนาะ ไอเทมไม้ดูดซ่วมนะครับผมระดับสีฟ้า ไอเทมโล่บาลอฟนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นโล่ที่ดีมากๆเลยนะ รวมถึงชุดเสื้อผ้านะครับผมก็มีชุดเกราะมาเทียด้วยนะ ก็จัดว่าเป็นชุดที่เท่สุดๆเลยนะครับผม รวมไปถึงหิน rune damage กับหิน rune เกราะก็มีให้เราฟาร์มด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นศูนย์รวมของ rare item เลยก็ได้นะครับผม และสำหรับใน dungeon นี้นะครับผมแนะนำว่าควรจะมีอาวุธที่ตีบวกอย่างน้อยบวกห้าขึ้นไปนะ หรือถ้าเป็นไปได้เนี่ยบวกหกก็ยิ่งดีเลยเนาะ จะได้ทำให้เราสามารถปิดบอสได้ไวขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ผู้ร่วมชะตากรรมมาครบแล้วนะ เดี๋ยวเราไปลุยกันที่ stage แรกเลยดีกว่าครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราเข้า dungeon มาแล้วเนี่ย เราก็จะเจอกับบอสนีออน ซึ่งบอสตัวนี้เนี่ยก็จัดว่ามี skill ที่ป่วนมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังระหว่างที่เล่นไปด้วยแล้วกันเนาะ โอเคนะครับผมสำหรับวิธีการเล่นใน turn แรกเนี่ยก็ไม่มีอะไรนะครับ ให้เราเนี่ยทำการยิงตามปกติไปได้เลย เพียงแต่ผมก็อยากจะแนะนำนะครับว่าควรจะทำมุมอยู่ที่ หกสิบห้า องศานะ เพราะว่าเป็นองศาที่น่าจะเหมาะกับ stage นี้ที่สุดแล้วนะครับ เนื่องจากว่าบอสเนี่ยจะมี skill barrier ขึ้นมาบังรอบๆตัวทำให้การยิงมุม หกสิบห้า เนี่ยก็จะง่ายที่สุดนะครับผม นี่นะครับก็กด skill ใช้งานไปเลย จากนั้นก็ปรับมุมเนาะ แล้วก็ทำการโจมตีบอสได้เลยนะครับผม อันนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเล่นเองสองจอเนาะแล้วก็ทำคลิปไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าพูดวกไปวนมายังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามันก็แยกประสาทไม่ไหวเหมือนกันนะครับผม โอเคนะนี่ตั้งมุม หกสิบห้า นะครับ แล้วก็ทำการโจมตีได้เลย ถ้าสมมุติว่าทีมของเราเนี่ยมี damage ที่รุนแรงมากพอเนี่ยเราโจมตีบอสแค่ไม่กี่ turn ก็สามารถผ่านได้แล้วนะครับ โอเคนะเห็นไหมอันนี้แค่ turn แรกนะครับผมก็สามารถลดเลือดบอสไปได้เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะก็เรียกได้ว่าทีมผมนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคนะครับตอนนี้ก็เป็นถึง turn ของบอสนะที่จะทำการโจมตีแล้วนะครับแต่ว่าบอสจะไม่ได้โจมตีใส่เรานะบอสจะทำการเรียกชุดอาหารนะครับออกมาด้วยกันทั้งหมดสี่ชุดเนาะซึ่งเราเนี่ยจะต้องทำการกด skill บวกสองแล้วก็คูณสามเพื่อทำลายชุดอาหารพวกนี้ให้หมดนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยบอสจะดูดเครื่องอาหารพวกนี้นะครับไป buff ตัวเองทำให้เราเนี่ยเล่นได้ยากขึ้นเนาะ นี่นะครับกด skill บวกสองแล้วก็คูณสามเพียงเท่านี้เนี่ยเราก็จะสามารถทำลายชุดอาหารได้แล้วนะครับโอเคนะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแต่ละชิ้นแล้วกันนะว่าชุดอาหารแต่ละชุดมันคืออะไรนะครับชุดอาหารชุดแรกนะครับผมมันก็จะเป็นรูปวงกลมเนาะซึ่งถ้าบอสดูดเข้าไปเนี่ยบอสก็จะทำการยิง skill ลูกกลมๆใส่เราจำนวนหลายลูกมากๆเลยนะ อันต่อมานะครับผมก็จะเป็นรูปแก้วเบียร์อันนี้เนี่ยผมก็อ้างอิงจาก skill ของสัตว์เลี้ยงกูรูน้อยนะครับซึ่งดูจากภาพแล้วน่าจะเป็น buff เพิ่ม all stat ให้กับบอสนะครับผม แล้วก็อันที่สามนะครับก็จะเป็นผลึกสีน้ำเงินอันนี้เนี่ยจะทำให้บอสใช้ skill แช่แข็งใส่เรานะครับแล้วก็ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นรูปโล่นะครับผมซึ่งบอสเนี่ยจะทำการเสกโล่ barrier ขึ้นมาบังตัวเองทางด้านซ้ายขวานะที่สำคัญเลย barrier เนี่ยจะอยู่ทางด้านบนด้วยเนาะซึ่งก็ทำให้เราเนี่ยเล่นได้ยากขึ้นมากๆเลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสามารถทำลายชุดเครื่องอาหารได้หมดเนี่ยบอสก็ไม่สามารถดูด skill อะไรไปได้เลยนะทำให้การเล่นของเราเนี่ยก็สบายมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราทำลายนะครับผมชุดอาหารบอสเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราโจมตีบอสไปได้เลยนะตามปกติเลยมี skill อะไรก็ใส่บอสไปได้เลยนะ โอเคตอนนี้บอสก็เหลือพลังชีวิตประมาณไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะถ้าเพื่อนคนนี้เรายิงอีกคนนึงอะเนาะ นี่นะครับตอนนี้เลือดบอสก็เหลืออยู่แค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองก็เท่ากับว่าอีกแค่ turn เดียวเนี่ยเราก็น่าจะสามารถจบบอสตัวนี้ได้แล้วนะครับ โอเคนะครับเมื่อถึง turn บอสเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยบอสก็จะทำการเสกชุดอาหารออกมาอีกสี่ชุดแต่ว่าในรอบนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้ทำการโจมตีบอสได้เลยนะเพราะต่อให้เราเนี่ยกด skill บวกสองกับคูณสามก็ไม่สามารถทำลายชุดอาหารพวกนี้ได้นะครับเพราะว่าพลังชีวิตของชุดอาหารในรอบที่สองเนี่ยมันจะเยอะขึ้นนะครับผมดังนั้นแล้วก็อย่างที่ผมแนะนำนะให้ทำการโจมตีบอสได้เลย โอเคตอนนี้ก็ถึง turn ของผมแล้วเนาะ ผมจำไม่ได้ฮะว่าน้ำหนักในการยิงอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับเนี่ย <laughs> ว่าวไปทิ้งนะครับผม แต่ถ้าสมมุติว่าใครนะครับผมโดนบังนะก็แนะนำถ้าไม่เดินมาด้านหน้านะครับผมก็ให้เดินถอยหลังกลับไปนะแล้วก็ทำการโจมตีใส่บอสได้เลยครับ นี่ประมาณนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเพื่อนเราอีกคนเนี่ยไม่รู้ว่าจะสามารถปิดบอสได้หรือเปล่าเนาะ เมื่อกี้ผมพลาดนะครับผมยิงไม่โดนบอสเนาะไม่งั้นบอสก็น่าจะตายแล้วล่ะ เดี๋ยวเราลองดูเพื่อนนะครับว่าจะยิงโดนหรือเปล่า ตอนนี้น่าจะกำลังคำนวณอยู่นะครับผม โอเค ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับบอสนีออนใน stage แรกเนาะถามว่ายากไหมผมว่าถ้าเรารู้ mechanic บอสแล้วเนี่ยว่าวิธีการเล่นมันทำยังไง ผมว่ามันก็ไม่ค่อยยากนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยผู้ร่วมชะตากรรมของผมก็พร้อมที่จะไปลุยกันต่อใน stage ที่สองแล้วนะครับ และสำหรับใน stage นี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้เอา skill แช่แข็งไปด้วยนะ เพราะว่าในบางจังหวะเนี่ยเราก็ต้องทำการแช่แข็งบอสด้วยนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมติดไปด้วยนะ โอเคนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยเข้า dungeon มาแล้วเนาะ เราก็จะเจอกับบอสราชาคนระเบิดนะครับ ซึ่งบอสตัวนี้เนี่ยก็จะมี skill ที่โจมตีได้รุนแรงมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังระหว่างเล่นไปด้วยแล้วกันเนาะ โอเคนะครับสำหรับใน turn แรกเนี่ย อันนี้ผมแนะนำเลยนะว่าผู้เล่นทุกคนควรจะต้องทำนั่นก็คือไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะครับ ที่ตัวละครเนี่ยอยู่ด้านหน้าของแต่ละฝั่งเนาะผมแนะนำว่าให้เดินนะครับผมถอยหลังกลับมาอยู่ที่จุดเดียวกันกับตัวละครที่อยู่ทางด้านหลังนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ตัวละครของผมอยู่ด้านหลังอยู่แล้วเนาะก็ไม่ต้องขยับอะไร ก็ให้เราเนี่ยทำการโจมตีบอสได้เลยนะครับ อ่ะแต่เดี๋ยวดูอีกตัวหนึ่งของผมนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันอยู่เป็นแถวด้านหน้าเนาะผมก็แนะนำว่าให้เดินถอยหลังกลับมานะครับนี่ประมาณนี้ให้อยู่จุดเดียวกันเลย สาเหตุที่ต้องเดินถอยกลับมาเนี่ยก็เพราะว่าเดี๋ยวบอสเนี่ยจะทำการเรียกลูกน้องที่เป็นลูกระเบิดออกมานะ ซึ่งลูกระเบิดเนี่ยมันก็จะเดินเข้ามาหาเราเนาะถ้าเกิดว่าเราไม่เดินถอยหลังหนีเนี่ยตัวละครแถวหน้าก็จะโดน damage เต็มๆนะครับผม ซึ่งถ้าช่วงแรกที่เรามาเข้าเล่นเนี่ยพลังชีวิตยังไม่เยอะตัวละครยังไม่เก่ง โดนระเบิดทีนึงนี่ก็เลือดลดเกินครึ่งหลอดนะครับ โอเคนะ หลังจากที่เรามารวมกันแล้วเนี่ยก็ทำการโจมตีบอสได้ปกติเลย ตอนนี้เข้าสู่ turn ของบอสนะครับ บอสก็ทำการเรียกลูกน้องลูกระเบิดมาเห็นไหม ถ้าสมมุติว่าเราไม่เดินถอยหลังมาเนี่ยลูกระเบิดมันก็จะเดินมาหาเรานะครับ โอเค ตอนนี้ก็เข้าสู่ turn ของเราแล้วนะ สำหรับ turn นี้นะครับผมก็ไม่แนะนำให้ยิงลูกระเบิดนะครับ ให้ทำการโจมตีบอสไปได้เลยนะครับผม อ่ะอันนี้เพื่อนเรานะครับน่าจะกะระยะผิดนะครับ <laughs> โอ้เอาซะลูกระเบิดตายเลยนะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยลูกระเบิดมันก็มีประโยชน์อยู่นะครับ เพราะว่าเวลาที่บอสเนี่ยใช้ skill กรงขังใส่เรานะครับ ถ้าเกิดว่าลูกระเบิดมันโดนมาชนเนี่ยกรงขังมันก็จะพังทันทีเนาะ หลายคนอาจจะยังมองไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวดูต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะ นี่นะครับให้เราทำการโจมตีบอสได้เลยนะครับผม แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าตัวละครของเราจะตาย สมมุติว่า turn แรกเราโดนระเบิดเนี่ยนั่นหมายความว่าเราจะได้ใช้ท่า ulti ใน turn ต่อไปทันทีนะ โอเค เดี๋ยวเราก็รอเพื่อนเราโจมตีก่อนนะครับผม ตอนนี้พลังชีวิตของบอสก็เหลือแค่ประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ การโจมตีใน turn แรกเนี่ยลดเลือดบอสไปได้ประมาณ สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยเนาะ โอเคนะครับ พอมา turn นี้เนี่ยเห็นไหมบอสนะครับจะทำการเอากรงขังมาใส่เรานะครับ ถ้าเมื่อกี้เนี่ยเพื่อนเรานะครับไม่ยิงลูกระเบิดตายซะก่อนเนี่ยลูกระเบิดนะครับมันก็จะเดินมาระเบิดใส่กรงขังพังทันทีเลยนะ แต่ถ้าเกิดกรงขังยังไม่พังแบบนี้เนี่ย turn นี้นะครับเพื่อนทุกคนจะต้องทำการโจมตีใส่กรงให้พังนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมีโอกาสสูงมากนะครับที่เพื่อนของเราจะตายนะ โอเคนะครับ นี่เดี๋ยวตอนนี้ก็เป็น turn ของใครเอ่ย เป็น turn ของผมก็ทำการพังกรงให้พังก่อนเลยนะ เราสามารถโจมตีได้เลยเนาะ เพราะว่าในการลง dungeon แบบนี้เนี่ย ต่อให้เราโจมตีติดกับกรงขังเนี่ยพลังชีวิตของเราก็จะไม่ลดนะครับ นี่โอเค ผมว่าในเวอร์ชั่นมือถือเนี่ยมันเล่นง่ายเนาะ ตรงที่มันมีเส้นบอกน้ำหนักในการยิงนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าเราจะยิงไม่โดนนะครับ นี่โอเคนะ ตอนนี้กรงขังก็พังไปแล้วนะครับ พอเข้ามาถึง turn นี้เนี่ยก็ให้เราทำการโจมตีไปได้เลยนะครับผม มี skill อะไรก็ใส่ไปให้สุดเลยนะ แต่ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าเราต้องพังกรงให้พังก่อน ไม่อย่างนั้นเนี่ยเพื่อนเราอาจจะตายได้เนาะ และถ้าเพื่อนตายเนี่ยมันจะเหลือแค่สามคน มันจะทำให้การเล่นเนี่ยยากขึ้นนะ โอเค พอมาถึง turn นี้นะครับ บอสจะโมโหนะ พอบอสโมโหเนี่ยสังเกตนะครับผมตรงหัวของบอสเนี่ยมันจะมีเปลวเพลิงนะครับเนี่ยเห็นไหมเป็นเปลวเพลิงตรงหัวจุกชนวนนะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือกด skill แช่แข็งนะครับ แล้วก็ปาให้โดนหัวจุกชนวนนะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยบอสจะทำการระเบิดพีชีพนะครับ และตัวละครของเราเนี่ยก็จะตายทันทีทั้งทีมเลยนะครับผม โอเคนะ เมื่อกี้เพื่อนเราพลาดไปคนนึงแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูเราบ้าง โอเคนะครับ ผมก็พลาดเหมือนกันนะทุกคน เอายังไงดีเนี่ย กันเหนียวก่อนละกันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมขอใช้มุมสูงเลยละกัน เก้าช่อง แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด พอดี นี่นะครับผม ถ้าเกิดว่า สี่ คนเนี่ยใครไม่สามารถแช่ได้เลยสักคนนะครับ turn ต่อมาเนี่ยบอสจะทำการระเบิดพีชีพ เท่ากับว่าเราจะเล่นไม่ผ่านเลยนะ ต้องไปเริ่มที่ stage หนึ่งใหม่เลยนะครับผม โอเคนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยสามารถแช่แข็งตรงจุกชนวนบอสได้ บอสก็จะกลับมาสู่ภาวะปกตินะ และเราก็ทำการโจมตีบอสได้ตามปกติเลย โอเคนะ turn ต่อมาเนี่ยบอสน่าจะเรียกลูกน้องออกมาอีกแล้วเนาะ อ่ะยังไม่เรียกนะครับ ทำการกระทืบพื้นก่อน โอเค ตอนนี้เราก็มี skill อะไรก็ใส่ไปให้หมดเลยนะครับ ใครมี skill ulti ก็ใส่ไปได้เลย นี่ ตอนนี้เลือดบอสก็เหลือประมาณ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ก็น่าจะเล่นสบายขึ้นนะครับผม โอเค น้ำหนักในการยิง อ่ะ ประมาณนี้ จบ turn นี้เลือดบอสน่าจะเหลือสักประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะ คิดว่าไม่น่าจะเกินอีก หนึ่งถึงสอง turn ก็น่าจะผ่านแล้วเนาะ ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวผมใช้มุมสูงต่อเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ ประมาณ เก้า ช่อง บอสมันตัวใหญ่นะครับ ไม่ต้องกังวลยังไงก็ยิงโดนเนาะ ที่สำคัญเนี่ยมันก็มีเส้นน้ำหนักบอกในการยิงอยู่แล้วนะครับ โอกาสที่จะพลาดมันก็ยากขึ้นนะ เรียบร้อย ตอนนี้เลือดบอสก็เหลือประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรารอดูเพื่อนยิงอีก turn นึงนะ ไม่รู้ว่าบอสจะเหลือเลือดประมาณเท่าไหร่ แต่ turn ต่อไปเนี่ยผมคิดว่าบอสน่าจะเรียกลูกน้องที่เป็นลูกระเบิดเดินออกมาอีกรอบนึงนะ โอเค ตอนนี้เลือดบอสก็เหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นี่ อันนี้เข้าสู่ turn ของบอสเนาะ ก็จะทำการเรียกลูกระเบิดออกมาอีกหนึ่งชุดนะครับ ซึ่งก็ทำเหมือนเดิมเลยนะ ไม่จำเป็นที่เราเนี่ยจะต้องฆ่าลูกระเบิดเนาะ ให้เราทำการโจมตีบอสไปได้เลยนะครับผม นี่ แต่เพื่อนเรานะครับก็ทำลายลูกระเบิดไปแล้วอะ่ะ <laughs> ก็อย่างว่าแหละนะครับ เพราะว่าเราต่างคนต่างเล่นนะ ต่างคนต่างมาเจอกันเนี่ย เราไม่รู้ว่าใครเป็นใครอยู่แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะหวังให้เขาเล่นตามที่เราต้องการเนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างยากเนาะ นี่นะก็ทำการโจมตีบอสได้เลยนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งเนี่ยถ้าสมมุติว่าตอนที่เราเข้ามาเรามีเลเวลน้อยเนาะ กลัวว่าลูกระเบิดเนี่ยจะระเบิดใส่เรา สิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือกด skill แช่แข็งเนี่ยแหละแช่ตัวเราเองนะครับ เวลาที่ลูกระเบิดมันเดินมาเนี่ยมันก็จะไม่โดนเรานั่นเองนะครับผม โอเคนะ ประมาณแปดช่อง อู้ เกือบไม่ทัน ตึ๊ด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 อ่า ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่ผมอธิบายไปเนี่ยหลายๆคนจะงงหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าผมก็เล่นไปอัดคลิปไปแล้วก็อธิบายไปนะ บางทีมันก็อาจจะมีวกวนบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยดูนะครับว่าเพื่อนจะตีบอสหรือว่าจะตีลูกน้อง อ่า มันต้องอย่างนั้นนะครับ ให้เราทำการโจมตีบอสได้เลย เนี่ยเห็นไหม ตอนนี้บอสก็เหลือเลือดประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้า turn แรกเมื่อกี้เนี่ยเพื่อนของเราไม่ยิงลูกน้องเนี่ยบอสก็เหลือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เพราะว่า turn นี้เราก็น่าจะผ่านได้แล้วนะครับผม เนี่ยเห็นไหม พอเพื่อนเรายิงลูกน้องนะครับ ตอนนี้ก็โดนกรงขังอีกแล้ว <laughs> นะเดี๋ยวเราดูนะครับว่าเพื่อนจะยังไง ยิงยังไงก็ติดกรงนะครับผม เนี่ยเพื่อนต้องขยับเดินออกมาก่อนนะ ไม่งั้นก็จะยิงไม่ได้เนาะ โอเคนะครับ พอมาถึงจังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรต้องกังวลแล้วล่ะ ผมว่าเราทำการโจมตีบอสเลยก็ได้นะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเดี๋ยวผมขอวัดระยะนิดนึงนะครับ โอ้ ประมาณแปดช่อง ทันหรือเปล่าเนี่ย แปดช่อง แปดสิบสอง แปดสิบ โอเค น่าจะทันอยู่นะครับผม ทำคลิปด้วยแถมเล่นสองจออีกต่างหากนะครับ <laughs> โอเค บอสเหลือเลือด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพื่อนเราจะสามารถจัดการบอสได้หรือเปล่านะ เพราะเพื่อนเราก็มี skill ulti อยู่นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดู หกเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าถ้ายิงโดนทั้งสองลูกเนี่ย ยังไงก็น่าจะจัดการบอสได้อยู่แล้วนะ โอเค เพื่อนเราใช้มุมต่ำนะครับผม ยิงแบบย้อยๆ นี่นะครับ เพียงเท่านี้เนี่ยเราก็สามารถผ่าน dungeon วังกูลูในระดับยากได้แล้วนะครับผม โอเคนะ เดี๋ยวเรามาลองลุ้นของรางวัลหลังแผ่นป้ายกันดีกว่าเนาะว่าในรอบนี้เนี่ยผมจะได้รับ rare item อะไรบ้างหรือเปล่านะ เผื่อว่าโชคดีได้มีดหมอสีฟ้ามาใช้งานฟรีๆบ้างก็โอเคเลยอะนะ <laughs> แต่ส่วนใหญ่นะครับของรางวัลใน dungeon นี้ก็จะเป็นยาฝึกเลเวลหนึ่งนะครับผม โอเค ได้หินตีบวกสีฟ้ามาสองก้อนนะ โอเคนะครับ และนี่ก็เป็นวิธีการเล่น dungeon วังกูลูในระดับยาก ซึ่งถ้าใครมาเล่นครั้งแรกเนี่ยก็อาจจะตื่นเต้นหน่อยเนาะ เพราะกลัวว่าจะสู้บอสไม่ไหว แต่ผมมั่นใจเลยนะ ถ้าดูคลิปนี้จนจบเนี่ย น่าจะมีความมั่นใจในการเล่นมากขึ้นแน่นอน อย่างน้อยเนี่ยเราก็รู้ mechanic ของบอสนะครับว่ามันเป็นยังไง และเราเนี่ยควรจะต้องทำอะไรบ้างในแต่ละจังหวะนะ และสำหรับในคลิปนี้ถ้าผมอธิบายอะไรวกไปวนมาเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปเนาะว่าผมเนี่ยเล่นคนเดียวสองจอ แถมก็อัดคลิปไปด้วยนะครับ มันก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีสมาธิเต็มร้อยสักเท่าไหร่อะนะ และสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม